สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกตำรารถทุกท่านเลยนะครับ ทั้งสมาชิกใหม่ที่เพิ่งกดเข้ามาดูเป็นครั้งแรกแล้วก็สมาชิกเก่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็น Isuzu นะครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu ตัว เอส แอล เอ็กซ์ เอ่อ X Series นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด จะเป็นสีดำเนาะเครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งภายนอกภายในนะครับ ช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับผมส่วนต่างๆทั้งหมดเลยนะครับของรถคันนี้ นะฮะก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับการรีวิวรถประเภทนี้นะครับ ผมยังไม่สามารถที่จะระบุราคาได้ แต่สามารถประเมินราคาเบื้องต้นให้ได้ก่อนนะครับ ก็อีกเช่นกันถ้า เพื่อนๆสมาชิกท่านใดสนใจนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับใต้คลิปเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ แล้วก็ มีราคาบอกไปในนั้นด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆเนาะ ครับก็เดี๋ยวมาดูรีวิวเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ มุมไฟกันชนด้านหน้าต่างๆนะครับ โดยรวมนะครับผม ตรงนี้ฝากระโปรงเขาค่อนข้างสวยเนาะก็เป็น สีใหม่ดีนะครับ พูดถึง เสียงใสมากนะครับ ไฟหน้าสองดวงอาจจะเหลืองไปนิดนะครับผม ก็น่าจะ ขัดได้ปกตินะครับ ทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นเนาะ สีด้านข้างแก้มนะครับ ค่อนข้างใสเนาะครับ ก็ยังเดิมๆอยู่ ทางฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ สีค่อนข้างใหม่ อ๋อ นี่จะมีตรงนี้นะครับ ตรงกันชน ตรงมุมนะครับ มุมด้านซ้ายเนาะ ตรงช่วงที่มันเป็นสเกิร์ตเนาะ ครับ แล้วก็ฝากระโปรงก็มีรอยบุบนิดหน่อยนะครับ เป็นรอยเล็กๆนะครับ ไม่เยอะมากนะครับผม เปิดมาตรงนี้ฝากระโปรงปิดก็เปิดได้ปกตินะครับ ไม่มีฝืดแต่อย่างใดนะครับ ลองดูเช็คตรงนี้ พวกน็อตยึดต่างๆนะครับ ก็ปกตินะครับ โรงงานไม่ได้มีผิดพลาดอะไรนะครับ ฝากระโปรงก็ปิดสนิทดีฝาหลังนะฮะ ไฟท้ายไม่มีโยกไม่มีคอนนะ โอเคเลย จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ มีรอยแต่สีโดยรวมนะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่นะ รถเกือบสิบปี นะครับ สียังโอเคอยู่เลยนะครับ อืม โอเคนะ ตรงนี้เมื่อกี้ผมลองชะโงกดูตรงหลังคาก็โอเคนะครับ สีค่อนข้างใหม่ แก้มนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ปกติสีให้อยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบ กว่าเลยนะครับ ถือว่า ผ่านนะครับสำหรับสีรถคันนี้ คราวนี้มาดูตรง ภายในนะครับ ด้านประตูกันบ้างนะครับ เมื่อเปิดมานะ ผมลองแกะลูกยางดูตรงช่วงขอบประตูนี่ก็เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คนะ ยังปกติสี ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ตรงตัวบอดี้ อยู่ในเกณฑ์ปกติ สีตรงขอบประตูด้านในกับสีตัวบอดี้นะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับผม ก็แสดงว่าค่อนข้างดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ ซีด มากจนเกินไปหรือว่าความเหลื่อมล้ำของสีก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ ค่อนข้างโอเค ตรงขอบประตูคอนโซลก็โอเคนะครับ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับ สะอาดด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลย ตรงนี้ผมพยายามหาที่เปิดนะผมลืมไปว่าคันนี้มันเหมือนจะไม่มี <laughs> พยายามคำอยู่ตั้งนานนะครับไม่มีก็ภายในโอเคนะผมว่าค่อนข้างสะอาดเลย นะครับตรงนี้ ค่อนข้างเลี่ยมนะครับผมไม่มีตำหนิไม่มีการเจาะใดๆเลยนะครับผม พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยที่หุ้มหุ้มมาเนาะซื้อหุ้มมาครับก็ลองแกะดูแล้วก็พวงมาลัยเดิมของโรงงานก็ โอเคนะครับถือว่าโอเคเลย เบาะด้านหน้าตรงนี้เปื้อนนิดหน่อยนะครับทางฝั่ง ด้านข้างๆคนขับนะครับแต่ทางเบาะด้านคนขับนี้ก็คือสะอาดอยู่นะครับก็ไม่ได้เปื้อนอะไรพรมพื้นนะครับตรงนี้ เพื่อนๆบางท่านนะครับอาจจะมองข้ามไปแต่จริงๆผมอยากให้แบบโฟกัสนิดนึงนะครับถ้าว่ามันเขลอะมาก <laughs> มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ตรงนี้ถือว่าสะอาดนะครับ ฝั่งด้านนี้โอเคนะเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คปกติเนาะ ทางด้านตัวบานประตูนะครับแล้วก็ ขอบประตูติดกับบอดี้ก็โอเค ไหมเดี๋ยวดูก่อนโอเคนะครับโอเค มันจะเรียงนะครับสังเกตง่ายๆมันจะเรียงปกติของเขานะครับถ้ามีการทำมามันจะมันจะ มันจะมีหลายแบบนะครับที่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ผมจะทำการรีวิวให้ดูนะครับว่าไอ้ไม่ปกตินะเป็นยังไงแล้วปกติเป็นยังไงเอาไว้คลิปหน้านะครับหรือว่าคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเกี่ยวกับตรงนั้น อ่าโอเคมาถึงช่วงล่างนะครับเบรกยางโช้คผมขอเหมารวมไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับอ่า Isuzu คันนี้ ก็มีตำหนิที่เดียวคือยางนะครับยางแทบจะเป็นยางเรซซิ่งอยู่แล้วนะครับแทบจะหาดอกไม่เจออยู่แล้วนะครับ ส่วนโช้คโอเคเลยนะครับไม่มีเยิ้มเลยผมกดดูแล้วนะครับก็ชะโงกเข้าไปดูข้างในโอเคครับคู่หน้านะครับโอเคเลย นะครับแล้วก็ได้ได้แม็กเป็น จะเรียกว่า ที สามสิบเจ็ด ดีไหมอ่ะผมขอเรียก ที สามสิบเจ็ด แล้วกันนะครับเป็นล้อเลเรียกว่าล้อเล T ที อี สามสิบเจ็ด แล้วกันอ่ะประมาณนั้นเพื่อให้ความเข้าใจง่ายนะครับครับโช้คคู่หน้าโอเคนะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยไม่มีเยิ้มนะครับถือว่า ใหม่ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับแชสซีโอเคนะครับ อยู่ในตำแหน่งปกติไม่ได้มีรอยแบบตัดเชื่อมอะไรเลยนะครับเป็น เดิมโรงงานเนาะถือโอเค อืมฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะโอเคแหนบก็ อืม แบบนะ แหนบ แหนบเดิมนะแหนบเดิม โอเคครบเอ้ยเหมือนจะหายไปเส้นหนึ่งด้วยอ๋อโอเคครบนะครับแหนบก็ครบ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับเพลาขับด้านหลังนะครับ อืมเฟืองท้ายไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เอ่อโอเคเลยนะครับตรงนี้ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ดีนะครับโช้คด้านหลังไม่เยิ้มนะครับ ช่วงล่างคันนี้โอเคนะครับสำหรับคันนี้รวมไปถึงตัวถังที่เกาะกับแชสซีด้วยนะครับน็อตยังเป็นน็อตยึดเดิมโรงงานนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกสังเกตดูถ้ามันบิดมันเบี้ยวเนี่ยมันเราจะสังเกตง่ายๆนะครับว่ามันจะบิดมันจะมองเห็นชัดเนาะ ครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ อ่าเจ้าตัวนี้กันบ้างสักเล็กน้อย เอ่อเอาเราดูที่ซุ้มก่อนเนาะซุ้มห้องเครื่องโอเคนะเสียงค่อนข้างดีใสมาก นะครับน็อตยึดมาร์กโรงงานเลยนะครับ ด้านในด้านในด้านใน โอเคนะพวกปลั๊กตรงนี้ โอเคนะครับไม่ได้อ่ะมันอะไรหายหายไป อ๋อฝาครอบเครื่องนะครับฝาพลาสติกครอบเครื่องไม่มีนะตัวนี้ หายไป ผมก็ว่าอยู่มองแล้วทำไมมันดูล้นๆเนาะโอเคคันนี้ไม่มีฝาครอบเครื่องนะผ่านไปก่อนนะครับแล้วก็ดูส่วนอื่นไปก่อนเนาะ ส่วนต่างๆทางด้านนี้โอเคนะครับแก้ม ตัวถังโอเคนะเพจโอเคนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดี ค่อนข้างสะอาดนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ ถ้าไม่ติดว่ามันไม่มีฝาครอบเครื่องนี่ผมว่าเป็นอะไรที่ perfect อีกหนึ่งคันนะผมว่า แต่ตัวนี้ฝาครอบเครื่องหายไป นะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับส่วนต่างๆนะครับท่อทางเดิน ปลั๊กนะครับสายไฟนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มตรงบริเวณขอบหรือฝาวาล์วฝาครอบวาล์วเลยก็ถือว่า โอเคผ่านไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสรุปเกี่ยวกับ รายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆรวมไปถึง ค่าตัวของเขาด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับค่าใช้จ่ายนะครับหากถ้ามีใครซื้อไปหรือนะครับหรือว่าได้ไปใช้นะครับคันนี้เนี่ยแน่ๆนะครับที่มาเป็นอันดับแรกเลยคือยางนะครับผมยางสี่เส้นเลยนะครับแล้วก็เก็บพวกรอยบุบเล็กๆน้อยๆนะครับตรงฝากระโปรงด้านหลังนะครับ ค่าใช้จ่ายน่าจะ แต่ยางซีรีส์ตัวนี้นะอาจจะก็จะแพงนิดนึงนะครับก็ก็มีราคาอยู่เหมือนกัน นะครับส่วนไอ้สีเนี่ยด้านหลังนี่น่าจะหลักแค่แบบไม่น่าจะเกินพันเนาะครับก็ค่าใช้จ่ายประมาณนี้เลย หรืออีกเรื่องนึงนะครับถ้าไม่ซีเรียสนะครับเกี่ยวกับเรื่องอ่าฝาครอบเครื่องนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสนะฮะก็ก็โอเคไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็ซื้อไปล้างเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็ขับได้เลยประมาณนั้นแต่ถ้าใครซีเรียสนะครับเกี่ยวกับไอตัวฝาครอบเครื่องนั้นเนี่ย จริงๆทางตำรารถนะครับมี สถานที่ที่ขายเกี่ยวกับอะไหล่มือสองนะครับจะแนะนำอยู่เหมือนกันนะครับก็ทางทางตำรารถเนี่ยก็ไปใช้บริการ บ่อยเหมือนกันนะครับทางช่องของเรานะครับก็ ไปใช้บริการอะไหล่มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้ม ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังขอบบานประตู คอนโซลต่างๆคอนโซลกลางคอนโซลหน้าคอนโซลประตู อะไรพวกนี้นะครับร้านเนี่ยมีหมดเลยนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะมากรวมไปถึงไอ้ฝาครอบเล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วยด้วยนะครับผมเอาไว้เดี๋ยวจะทำให้ไปรีวิวมาให้ดูนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับอะไหล่มือสองนะฮะ ตรงนี้อ่ะโอเคก็ผ่านไปทีนี้มาดูเรื่องราคานะราคาตรงนี้เนี่ยที่ผม ประเมินนะคร่าวๆนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คุยกับทางเจ้าของโดยตรงนะครับก็ น่าจะอยู่ ประเมินไว้ก่อนเนาะจาก สามสิบ ปลายนะครับ ประมาณ สามสิบ ปลายๆละกันเนาะราคากลมๆอาจจะบวกลบนิดหน่อยไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ราคาสุทธิยังไงก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบในช่องคอมเมนต์นะครับ หรือหรือนะครับหากมีสมาชิกท่านใดนะครับ สนใจคันนี้เป็นพิเศษเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเป็นคอมเมนต์ส่วนตัวให้เลยนะครับในช่องคอมเมนต์นะฮะจะได้ทราบเป็นคนเดียวไปเลยอะไรประมาณนั้น แต่ถ้ายังไม่มีใครสอบถามหรือสนใจเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดผมได้ราคามาปุ๊บนะครับ ผมจะรีบอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้ทราบกันเลยทันทีนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Isuzu คันนี้ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยี่ห้ออะไรนั้นฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ